สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ สวัสดีวันเสาร์เจอกับเราสองสาวค่ะ
ใช่ค่ะ เจอหน้าเราสองสาวบอกเลยว่าข่าวไม่มีแผ่วโอ้โห โดยเฉพาะวงการผ้าเหลืองคุณผู้ชมค่ะล่าสุดของล่าสุดได้ยินมาดิฉันเคลียร์มาได้ยินมาเต็มสองรูหูเลยนะบิ๊กเต่าแกพูดว่าเดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นเคสที่เป็นพระชั้นผู้ใหญ่กว่าที่เป็นข่าวแบบจักรวาลมาเวลผ้าเหลืองนี่เลยนะคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมดิฉันติดตามข่าวนะคะคุณแพรรี่ไพวัน
ค่ะ ขนลุกนะ
ก็โพสต์ไม่หยุดนะคะเอาเป็นว่าติดตามไทยรัฐทีวีแล้วกันนะคะแต่ในใจหลายคนก็คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคะพุทธศาสนิกชนบางคนเนี่ยไม่กล้าเข้าวัดแล้วนะคะแล้วจำคำนี้ได้ไหมคะบางคนถึงกับพูดบอกว่าก่อนจะไปกราบพระที่ไหนเนี่ยต้องกราบพระในบ้านก็คือพ่อแม่ก่อนนะคะซึ่งจากกระแสข่าวฉาวในแวดวงผ้าเหลืองตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทำให้หลายคนใจสลายต้องยอมรับดูคลิปดูภาพแล้วโอ๊ยมันรับไม่ได้จริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือหลักฐานมันเถียงไม่ไหวจริงๆอะเนาะ
จริงหนึ่งในนั้นก็คือลูกทุ่งสาวแป้งร่ำศิวนารีค่ะเธอชอบเข้าทำบุญเข้าวัดเนี่ยแหละค่ะสาวแป้งร่ำบอกว่าพอดูข่าวเยอะๆเลยอยากกราบไหว้พระในบ้านดีกว่านะคะแล้วอยากจะทำบุญคือถ้าไปวัดเนี่ยทำบุญช่วยวัดที่มันอยู่ไกลๆที่เขาต้องการปัจจัยที่ต้องการฟื้นฟูบูรณะดีกว่านะคะเพราะว่าข่าวเนี่ยมันทำให้เราแบบใจแป้วจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะที่สาวมิ้วส์นะคะอรภัสญาค่ะก็อยากให้ทุกคนแยกแยะค่ะเชื่อว่าพระดีๆก็ยังมีอยู่เพียงแต่ต้องเลือกและหากจะต้องทำบุญก็ให้ทำด้วยใจค่ะหากเราทำด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็ถือว่าเป็นกุศลของเราไปฟังสองลูกทุ่งสาวเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องศรัทธาของพระสงฆ์ตอนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบใจฝ่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยปกติหนูคิดว่า หลังๆมาเนี้ยพอหนูเห็นข่าวพระแบบนี้บ่อยๆ หนูรู้สึกว่าหนูไปทำบุญกับพ่อแม่ดีกว่า แต่หนูจะเลือกทำวัดที่แบบเขาทรุดโทรมจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไกลๆ อยู่ห่างไกลความเจริญอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะทำแบบนั้น
มุมมิวเองมิวแค่คิดว่า เราทำอะไรเราทำด้วยใจเราทำด้วยศรัทธามิวคิดว่า จริงๆอย่าคิดเยอะดีกว่าถ้าเราจะทำแล้วทุกๆวงการเนี่ยก็จะมีทั้ง คนดีแล้วก็คนไม่ดีอยู่แล้วซึ่งแบบว่าบางทีเราก็ไม่สามารถจะเลือกได้ว่าวงการนี้ต้องดีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะเอาก็เป็นว่าก็เลือกเอานะคุณผู้ชมแต่ถ้าอยากรู้ข่าวด่วนข่าวร้อนก็ต้องไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละนะคะ
ใช่ค่ะหายใจลึกๆไม่ไหวก็ต้องไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ